คุณคือผมและผมคือใคร ตอนที่2ปีเตอร์สัน เพลแฮมตะโกน คนใช้โผล่มาพร้อมสีหน้างุนงง อ้าว เปลี่ยนใจไม่ออกไปแล้วเหรอครับ เขายืนนิ่งตัวเย็นวาบ โลกทั้งใบเหมือนกลับด้าน เขาพยายามค้นหาเพลแฮมอีกคน จนทั่วบ้าน แต่ก็หาไม่เจอ หลังจากวันนั้นทุกอย่างในชีวิตเขาเริ่มบิดเบี้ยว ภายในห้องนอนเขาพบเนคไทเส้นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ แบบเดียวกับที่เขากำลังใส่ เนื้อผ้าเดียวกัน ยกเว้นสี มันเป็นสีส้มที่เขาไม่เคยใช้ เพราะปกติเขาจะใช้แต่สีไม่ฉูดฉาด เขาเก็บมันไว้ พอรุ่งเช้ามันก็ยังอยู่ วันต่อมาเขาไปออฟฟิศ ทุกคนทักเหมือนเขามาตั้งแต่เช้าแล้ว เลขานุการส่งจดหมายให้ บอกว่านี่คือจดหมายที่คุณเขียนไว้เมื่อเช้า ลายมือและถ้อยคำเป็นของเขา แต่เขาไม่ได้เขียน ราวกับว่า อีกเขาอีกคนหนึ่งกำลังทำงานแทนเขาอย่างแนบเนียน เพลแฮมเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองยังเป็นต้นฉบับอยู่หรือไม่ และทั้งหมดนี้คือเรื่องที่เพลแฮมเล่าให้ด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์ฟังในเช้าวันนั้น หลายวันต่อมาเพลแฮมแวะไปหาด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์ที่ออฟฟิศ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่า คนคนหนึ่งจะสามารถอยู่ในสองที่พร้อมกันได้ไหมครับ ด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์จิบกาแฟแล้วกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง คุณเพลแฮม ที่คุณเจออาจไม่ใช่การป่วยทางจิต หรือการสวมรอยธรรมดา มันอาจเป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ก็ได้ หมายความว่าอย่างไรครับ เพลแฮมถามด้วยความหวาดระแวง ช่วงหลังๆนี้มีรายงานว่า เกิดความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กโลกในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ทฤษฎีฟิสิกส์สมัยใหม่ ระบุว่าจักรวาลของเราอาจมีโลกคู่ขนาน เป็นไปได้ไหมว่า ความแปรปรวนของจักรวาลได้ทำให้ตัวตนของคุณจากอีกมิติหนึ่ง ถูกดึงดูดหรือถูกผลักให้ทับซ้อนกับตัวคุณในมิตินี้ เพลแฮมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว นี่คือคำอธิบายที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องผีซะอีก และในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เจอกันในอพาร์ตเมนต์ แกนั่นแหละตัวปลอม ส่วนฉันน่ะตัวจริง เพลแฮมคนหนึ่งตะโกน ไม่ ฉันต่างหากที่เป็นของจริง โลกนี้คือที่ของฉัน เพลแฮมอีกคนตอบกลับ ดวงตาของเขาฉายแววบ้าคลั่งและเด็ดขาด ปีเตอร์สัน คนรับใช้ยืนแข็งทื่อ มองสลับไปมาอย่างไม่แน่ใจแล้วกล่าวว่า ถ้าให้สาบาน ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพลแฮมคนแรกหันไปตะโกน สังเกตที่สีเนคไทนั่นสิ ปกตินายเคยเห็นฉันใส่สีแบบนั้นไหม ไม่เลยครับ ปีเตอร์สันตอบ เห็นไหม ฉันน่ะตัวจริง